ฮัลโหล สวัสดีครับผมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fortnite นะครับผมทุกคน ตอนนี้เราก็จะมารีวิวรีวิวตัวละครตัวนี้เลย Omega Knight เพิ่งออกมาได้ประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ผมก็เติม ก็ทำภารกิจของมันไปหมดแล้วแหละ และตอนนี้เราก็ได้ของยังไม่ครบ ตัวสีทองยังไม่มา นี่ร่างสีทองยังไม่มา ต้องรออีก ไม่รู้มันมันภารกิจมันยังไม่ขึ้นนะ นี่จะให้ดูนะ นี่ภารกิจยังไม่ขึ้น นี่ต้องรออีกห้าวัน ถึงจะมาทำภารกิจ โอเค เราจะมาดูนะครับว่าภายในตัวละครน่ะ มันมีอะไรพิเศษบ้าง โอเค เดี๋ยวแต่งให้องค์ทรงเครื่องให้มันครบก่อน อันนี้ดาบด้านหลัง <coughs> โอเค อันนี้ดาบประจำตัวเขาอยู่ไหนวะ ดาบประจำตัวของเขาอยู่ตรง เอ้ย อยู่ไหนวะ เอาเวรกรรม นี่หลัง มันเหมือนกันชิบหาย เอ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูตัวละครก่อน นี่ตัวละครเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนลายคาร์บอนเนาะ คาร์บอน มีสีทองทองตรงพวกเส้น เนี่ยเห็นไหมตรงเส้น มีตรงเส้น ตรงข้างหน้ากาก หน้ากากน่าจะเป็นเหมือนวัสดุไทเทเนียม แล้วตรงข้างล่างเขาก็มีเหมือนเป็นผ้าแดง สีแดง ปนสีออกทองทอง รองเท้าก็เป็นคาร์บอนนี่ คาร์บอนทั้งตัว ปลอกดาบ ปลอกดาบก็เป็นคาร์บอน คาร์บอนหมดเลย เป็นลายเคฟลาร์หมดเลย ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะ ส่วน quest quest ของผมก็ทำไปครบแล้วแหละ เหลือสอง สองตัวนี้จะได้ดาบสีทองกับชุดสีทองนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นเป็นโหมดคนเดียวแล้วกัน โอเค เพื่อการไม่เสียเวลา เอ๊ะเลือกเอาโหมดสี่คนไปเลย โหมดทีม ชุบ ทีมสี่คน จัดไป รอนิดนึง เดี๋ยวข้ามไปตอนที่เข้าเกมเลยดีกว่า โอเค เข้ามาถึงในเกมแล้วนะครับ โอเคเข้ามาถึงในเกมแล้ว คุณเห็นไหมว่า เห็นไหมว่ามัน เห็นไหม ดาบเขาจะออกจากข้างหลังแล้วเวลาเขาถือดาบ ปอกดาบจะอยู่ข้างหลัง ปอกดาบอยู่ข้างหลังแต่ตัวดาบจะมาอยู่ที่มือเขานะเขาจะออกออกไปเลย ออกไปเลย ตอนนี้ก็มีคนมากอง เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงเดี๋ยวลดเสียงเกมลง ลงไหนกันดู เดี๋ยวลงนี่แล้วกัน ไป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  ลงประมาณ
Oh yes.
ครับครับ โอ้โหลงตั้งเยอะ เฮ้ย ได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ โอเคเราคืออัศวิน อ้าวมีคนล้มแล้ว เดี๋ยวผมขอตั้งเสียง หน่อยนึง เอาลง แปดสิบห้า เดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือเพื่อน
Diablo.
ครับผม
Il est cool, elle est.
นี่การฟันดาบของเขา ถือว่าสวยนะตัวละคร เสียง การวิ่ง ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค อู้อู้หูโอ้ยโอ้ย
Tikhoti.
ไม่นะไม่นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ตัวละครถือว่าสวยดี แต่เพื่อนเขาจะมาช่วยผมไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยปั่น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  มาแล้ว มีคนหนึ่งจะช่วยหรือไม่ช่วย เอารอด้วย
Nej, jag skojar.
แย่งกันสิ อะไรวะ เฮ้ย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 
Var i Kina?
โอ้โห โอ้โห
Nej, hallå? Lämna mig.
เอาอีกแล้วกู ลงไปไม่ได้บอก ไปทางนี้ ป้า จะยิงกูแล้ว เอาไว้บ้าโอ้ล้มหมดเลย
Jag trodde du var
โอเคจบเพียงแค่นี้แหละครับผมทุกคน
Jävlar.
ถ้า
Det här.
จบแล้ว โอเคจบไปแล้วเรื่องเมื่อกี้ สำหรับตัวละครนี้ผมว่าก็สวยอยู่นะ ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับผมนะแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าอยากให้ชมตัวละครตัวไหนให้รีวิวตัวละครตัวไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเหมือนกันครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม วันนี้จะไปขอไปเล่นต่อแล้ว บาย